สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เย็นนี้คนเกษตรมือใหม่ก็จะมาให้ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ก็เพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะครับตัดให้ทุกต้นแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นปุ๋ยอะไรที่จะมาให้ทุเรียน นี่ครับ เป็นการใส่ปุ๋ยตามรอบนะครับ วันนี้จะมีปุ๋ยเคมีมากระตุ้นนะครับ นี่ครับมากระตุ้นด้วยนะครับ ปกติแล้วผมจะใส่อินทรีย์เนี่ยทุกรอบนะครับ แต่จะสลับปุ๋ยเคมี ตามรอบนะครับก็คือสลับเว้นรอบนะครับสลับเว้นรอบ วันนี้จะมีปุ๋ย มาผสมกันนะครับปุ๋ยเคมีนะครับ ตามคลิปที่ผมเคยทำไป ที่จะมีส่วนผสมของเป็นสูตรปุ๋ยที่ว่าจะมีสูตร 15-0-0 ก็คือแคลเซียมไนเตรตนี่มาผสมด้วยเนี่ย ผมไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนดู วันนี้ก็เลยมาทำคลิปนะครับ ปกติแล้วผมจะหว่านเฉพาะสูตร 15 3 ตัวเนี่ยวันนี้ผมจะผสมนะครับ จริงๆแล้วผมจะต้องหว่าน อินทรีย์ก่อนนะครับ อินทรีย์เนี่ยหว่านไปทั้งสวนก่อนแล้วค่อยมาหว่านเคมีแต่วันนี้จะมาทำคลิปนะครับให้เพื่อนได้ รับชมกันนะครับเพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับนี่ แคลเซียมไนเตรตก็คือ ส่วนผสมก็คือ1 ต่อ 1นะครับเพื่อนๆอันนี้เท่ากันนะผมจะใส่ผสมเลยนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ผสมนะครับคลุกให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ครับ จะไปหว่านทุเรียนนะครับ3 ต้นนี้นะครับทุเรียน3 ต้นนี้ผมจะ ให้อยู่ที่4 กำมือนะครับ4 กำมือเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ปุ๋ย เคมีนะครับเคมีตัวนี้นะครับ การหว่านนะครับการหว่านผมก็จะหว่านไปเลยนะครับก็จะคือหว่านที่ ปลายทรงพุ่มนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ปลายทรงพุ่มนะครับ เน้นที่ปลายทรงพุ่มนะครับนี่ แล้วก็เข้าไปบางๆที่ใต้ทรงพุ่มแต่ไม่ชิดโคนต้นนะครับ นี่ครับหว่านนี่ครับที่ปลายทรงพุ่มนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะหนึ่งแล้วนะครับ เข้าไปข้างในตรงนี้ด้วยนะครับมันเป็น3 ต้นนะครับ นี่ครับก็หว่านไปนะครับ ปลายทรงพุ่มนะครับเพื่อน2แล้วนะครับ อีก2 กำนะครับเพื่อนๆนี่นะ2 กำมือแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ต้นเล็กก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยหว่านให้ไม่เยอะนะครับนี่ หว่านที่รอบๆนะครับ แล้วก็ใต้ทรงพุ่มนิดนึงนะครับ นี่ ต้นนี้ด้วยนะครับนี่ไปตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะ เมื่อกี้ก็หว่านมาตรงนี้แล้ว นี่ครับ เป็นการหว่านกระตุ้นนะครับ3แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นกำสุดท้ายนะครับ นี่ ครับนี่ ก็หว่านให้ต้นใหญ่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ก็หว่านมาถึงตรงนั้นแล้วนะครับ นี่เข้าไปใต้ทรงพุ่มนิดนึงแล้วก็ออกมา เน้นที่ปลายทรงพุ่มนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแค่นี้นะครับปุ๋ยเคมีที่ผมมาหว่านนะครับ ให้กับทุเรียน3ต้นนี้นะครับ เป็นการนะครับเป็นการหว่านกระตุ้นนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็ไม่หว่านเยอะนะครับผมเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เพื่อนๆดูทุเรียนนะครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับต้นนี้โตนะครับ ปลูกที่หลัง ต้นนี้ตั้งนานนะครับ แต่จะเท่ากันแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะนู่น แต่ต้นเล็กนี่ก็ไม่ยอมนะครับต้นเล็กเนี่ย ไม่ยอมเหมือนกันเนี่ยไม่ยอมน้อยหน้าเนี่ยยอดพุ่งเหมือนจะแข็งนะครับนี่ เดี๋ยวก็พุ่งทันกันนะครับ3ต้นนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะหว่าน ปุ๋ย อินทรีย์นะครับ นี่ครับก็เป็นอินทรีย์อัดเม็ดนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่แหละนะครับ นี่ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดก็หว่านไปเลยนะครับหว่านไปเลยก็จะหว่านกี่กำมือก็แล้วแต่นะครับไม่เป็นไร อาการเค็มปุ๋ยก็ มีน้อยนะครับมีน้อย แทบจะไม่มีเลยครับอินทรีย์เนี่ยนะครับนี่ครับ ก็3ต้นนี้ มันก็จะ เรียกว่า มันเป็นทุเรียนโคก3ต้นนะครับ การให้ปุ๋ยเนี่ยมันจะประหยัดนะครับเพื่อนมันจะประหยัดก็คือเราให้โคกเดียวมี3ต้นเนี่ย มันก็จะไม่เปลืองปุ๋ยนะครับตามที่ผม หว่านมานะครับเพื่อนนี่นะ ผมหว่านไปแล้วหนึ่งนะครับก็3ต้นนี้ก็น่าจะประมาณ6กำมือนะครับ เนี่ยอินทรีย์นะครับผมจะหว่านประมาณ6กำนะครับ หว่านไป3แล้วก็หว่านไป3หว่านทั่วโคกเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ วันนี้ก็มาให้ปุ๋ยทุเรียน3ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไล่ไปต้นอื่นๆนะครับเพื่อนๆนี่นู่นตัดหญ้าให้เสร็จนะครับ เนี่ยนะครับตัดแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เริ่มจะค่ำ เดี๋ยวผมหว่านปุ๋ยเสร็จผมก็จะให้น้ำตามเลยนะครับก็คือมันมีเคมีด้วยนะครับรอบนี้นะครับ ขอบคุณครับผมคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ